ชื่อแวมทวีศาสตร์ศรีแก้วขันครับ
ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนที่ติดบุหรี่มาไม่ต่ำกว่า 15 ปี นะครับผมสูบบุหรี่ตั้งแต่อายุ 15 ปีอะครับ
โอ้
ปัจจุบันนี้อายุ 30 ปีนะครับแล้วก็สูบมาโดยตลอดนะครับ
อือฮึ
คือในสังคมเนี่ยเด็กช่างอะนะครับ
อืม
สูบบุหรี่เป็นเรื่องปกติมากนะครับแต่เนื่องจากว่าอนาคตเนี่ยเราต้องทำธุรกิจไปอีกหลายอย่างไว้ข้างหน้าเรื่อยๆเนี่ยคิดว่าถ้าสูบไปตลอดเนี่ยคงจะไม่ work แน่ๆนะครับ
อืม
ก็เลย อยากจะเลิกสูบครับใช้เวลาหลายครั้งครับนะครับที่จะเลิกสูบแต่ก็ไม่เคยจะทำได้เลย
อืม
นะครับ ผมนับครั้งได้ว่าผมจะอยากจะเลิกสูบสักกี่ครั้งเนี่ยดูได้จากไฟแช็กครับ ทุกครั้งที่ผมซื้อไฟแช็กก็จะมีกล่องมาให้ด้วยนะครับ แต่กล่องที่อยู่ที่บ้านตอนนี้ไม่ต่ำกว่า40กล่อง คลีนตัวเนี้ยครับมันมี สิ่งที่ไม่เหมือนกับ สิ่งที่เป็นตัวช่วยนะครับที่ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นครับเมื่อเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยวันละ2ซองนะครับจะติดต่อกันประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเห็นผลชัดเจนครับว่าไม่อยากสูบบุหรี่อีกเลยนะครับแล้วก็อย่างนี้ครับเมื่อใช้ไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเนื่องจากผมสูบมานานๆเนี่ยผม ไอครับไอออกมาเนี่ยมันเป็นเลือดดำๆนะครับเหมือนกับว่าตัวนี้ตัวกรีนตัวนี้ครับช่วยไปล้างสารพิษ ไม่ว่าจะอยู่ในปอดเองนะครับอยู่ในกระแสเลือดเองนะครับผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ทำผมดีขึ้นมากๆเลยครับ
วันละ2ซองเพียงแค่2เดือนสามารถเลิกบุหรี่ได้เลย
นะครับ